สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ วัดหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นองค์หลวงปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ตรงนี้เป็นมูลนิธิ100 ปี ของหลวงปู่นะครับ ถ้าหากว่าใครที่มา กราบขอพรเนี่ยเข้ามานะครับ มากราบขอพรหลวงปู่ นะครับ จะมองเห็นเด่นสง่าแต่ไกลเลยนะครับ ขับรถจากถนนใหญ่ก็จะเห็นหลวงปู่ยืนเด่นสง่านะครับ ที่นี่วัดห้วยด้วนวัดพานทหารนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ก็จะอยู่พักอยู่ด้านในนะครับเผื่อว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับ อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลๆอยากจะเดินทางมา กราบขอพรนะครับ ขอพรหลวงปู่ ที่วัดห้วยด้วนนครสวรรค์ปักหมุด GPS มานะครับ ภายในวัดก็สวยงามมากนะครับบรรยากาศโดยรอบในช่วงของการพักผ่อนวันหยุดหรือช่วงของการทำงาน ถ้ามีโอกาสได้ผ่านมานะครับ ใน พื้นที่นครสวรรค์หรือว่าใกล้ๆเขตอำเภอหนองบัว ใกล้ๆกับวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ก็แวะมานะครับ แวะมากราบขอพรหลวงปู่นะครับ ภายในวัดก็กำลังก่อสร้างถาวรวัตถุ นะครับ ต่างๆเยอะมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระอุโบสถ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์กลางน้ำจะมีองค์พญานาคคู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์กลางน้ำซึ่งกำลังก่อสร้างนะครับ สวยงามมากๆนะใน วัดห้วยด้วนของเรานะครับ ต้องรอ เจดีย์กลางน้ำตรงนี้เสร็จนะครับจะอลังการมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพญานาคองค์ใหญ่นะครับพญานาคองค์ใหญ่อยู่คู่ซ้ายขวานะครับ เข้ามาด้านหน้าเนี่ย นะครับ ตรงซุ้มประตูเนี่ยมันจะมีซุ้มประตูวัดอยู่นะครับ เข้าได้ทั้งสองทางนะครับ คือเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นพญานาคองค์ใหญ่อยู่ เด่นสง่าตรงนี้นะครับแต่จริงๆยังมีมุมนู้นเห็นไหมครับ มุมนู้นก็ยังไม่ได้เสร็จ นะมุมนู้นอีกนะครับ นี่นะจะมีพญานาคคู่ตรงนี้สองฝั่งนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เจดีย์กลางน้ำสวยงามมากๆ เดี๋ยวรออัปเดตงานเสร็จนะครับ นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ หลวงปู่ก็จะพักอยู่ด้านในนะครับ ก็ไปกราบขอพรกันนะแล้วก็จะมี นะหลวงปู่องค์ใหญ่อยู่ตรง มูลนิธิ100 ปีนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ นี่นะสวยๆนะครับ เด่นสง่าชี้มือตรงนี้กูให้มึงรวยนะครับ ก็ขอให้รวยๆทุกคนนะครับทำมาค้าขึ้น นะจะทำการใดๆ ก็ขอให้สำเร็จดังตั้งใจอย่างมุ่งหมายไว้นะครับ คิดดีทำดีได้ดีนะครับ ขอพรหลวงปู่หลวงปู่ให้พรนะครับ นี่นะครับ รุ่นกูให้มึงรวยนะเป็น สัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปของหลวงพ่อพัฒน์ ยืนเด่นสง่าเป็น องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่จะบอกว่าองค์ใหญ่ตรงนี้ ส่วนภายหน้าวัดเนี่ยครับนอกวัดก็จะมีร้านให้เช่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมไม่น่าจะได้เดินไปนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ชมแล้วกันนะครับ ที่รถออกไปตรงด้านหน้านะครับ ถ้าบรรยากาศเปิดๆมากกว่านี้เนี่ยนะครับโควิดจางๆเนี่ยภายในวัดเนี่ยก็จะมีร้านต่างๆร้านค้าร้านจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ มาเช่าวัตถุมงคล นะครับภายบริเวณวัดเนี่ยเยอะมากๆนะครับบรรยากาศเนี่ยคลึกครื้นมากๆนะครับ นี่เป็นวันธรรมดานะครับ รอโควิดหาย รอโควิดจางไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเราได้พบกันนะสัมผัสบรรยากาศอบอุ่น ภายในวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ เนี่ยวันนี้ผมไปก่อนนะ เดี๋ยวทักทายกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ